ไม่เป็นไร มันแปลกๆแล้วพวกเนี้ย
เดี๋ยวพี่ผมส่งกี้เราก่อนนะผมไปหาที่หาที่อันนี้
ไม่ต้องพูดนะหนีก็หนีเลย
ใช่ไม่ต้องพูดนะ
ไม่ต้องพูดในวอลนะไม่ต้องพูดอะไรในวอลเลยนะ
ได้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 
โอเคปะ
ตามนั้นตามนั้นตามนั้น
กูเอง
ใช่ใช่มาลงน้ำเข้าหมดกระดาษละ
ผมหาทางนี้ละ
สวย
ตรงนี้ประมาณห้าคันอะคันละสองคนทุกคัน
ส่งโลเลยส่งโลเลยส่งโลเลยฟังแล้ว ฟังแล้ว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 
มันโชว์ให้มันโชว์ให้เพื่อนเราโชว์ดีกว่าไอ้เหี้ยจริงๆอ่ะ เนี่ยล้อหลอกนะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นทีละคนทีละคนยึดโทรศัพท์ยึดโทรศัพท์ดูดิมันจะติดต่อเพื่อนยังไงดูดิยึดโทรศัพท์ ขึ้นรถมันดิขึ้นรถมันดิ
เด้งเด้งหน่อยครับเด้งหน่อย
ไม่เอายันเช้าเอายัน
เด้งเลยไหมไงล่ะมึงกูเด้งเลย
วนวนลงโรงพยาบาลเหมือนเดิม
เช้าเอ้ยซีแปดขาวอยู่แถวไหนหาต่อเลย
เอ้ยหาคนอยู่ตรงนี้หนึ่งหนึ่งคันหรือสองคันก็ได้ว่าเพื่อนมา
เจอล่าสุดตรงไหนวะซีแปดขาวอ่ะ
สองคันนะไอ้หน้าไอ้หน้าตัวโตอยู่แล้วก็
ตามอยู่ใช่ปะ
อีกคนนึง
ขับไม่ได้เรื่องเลยนะ
ผู้หญิงอยู่ไหนวะ
น้องเอ้ย
ไอ้มึงเลิกเล่นนัดเข้านัดออกทุเรศแบบนี้เถอะกูขอละไอ้เหี้ย
ไอ้น้อง
มึงไม่ไหวมึงก็แค่มาขอจบเว้ยไม่ใช่มาเล่น
กูมีห่อเปไหมเหี้ยกูกูจบไม่ได้อ่ะ
มีแต่ห่อหมกพวกกันดิเพื่อน
ขับให้มัน
ดีๆเหี้ยกูจบไม่ได้ผู้หญิงคนนี้มีตัวตาม
ไม่มีกูไม่มี
อ๋อเติมแล้วเติมแล้วโอเค
มีใครห่อเปไหม
ขับไม่ได้เรื่อง
มาเลยมาเลย
ธรรมดาแหละ
ศพด้วยศพด้วยครับกดศพด้วยครับ
ครับผมครับผม
ต้นศพด้วยครับ
มีอาหารไหมพี่มีอาหารไหม
มีน้ำปะวะจะล้างตีนหน่อยวะเปิดเรือนว่ะ
แหมวัยรุ่น timing ซะด้วยเฮีย นี่ยากนะครับเนี่ย
ขอขอ timing ดีอีกนะขอแบบนี้นะไอ้น้องเอ้ย
แบบอาจารย์เอ๋ตัว
ดูออกไอ้เฮียคนดูดูออกไอ้สัตว์มึงเล่นกันอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้บอกว่าอะไรอ่ะคนดู
ล้างมือนะครับ
เหรอ
หมอครับใครอยู่ลอยฟ้าเก่าอ่ะฝากดูในค่ายหน่อยผมเอาเคสสองเคสกลับโรงพยาบาล
งั้นฝากฝากฝากแบนหน่อยครับใครเรียนฝากแบนหน่อยครับอะไรอ่ะแล้วเมื่อกี้เขาร้องกันด้วยอ่ะเขาร้องกันด้วยอ่ะแบบว่า timing อ่ะ
น่าจะอาวันตำรวจ
มิ่ง
ไปดู
มิ่ง
วนไปดูหน่อยก็ได้
ไอ้ timing timing ดีเหลือเกิน ว้าว
อย่าเด้งศพนะครับเดี๋ยวศพบักกครับ
ชอบวะสนุกวะเกมนี้มันมันว่ะ
ตรงไหนทางเข้าตรงสะพานนะตีกำลังเอากลับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรบกวนกดติดตามด้วยนะคะถ้าใครอยากรับรบกวนกดติดตามด้วยนะตลกว่ะงานครับใช่ค่ะใช่ดูให้มันสนุกดีกว่าเนาะคุยกันได้นะครับคุยกันได้นะครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับเราอย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันปักปั๊มเขาเผื่อมัน timing จริงไงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็พูดไม่ได้
ทางรันเวย์นะครับ
พี่ก็พูดไม่ได้หรอกเนาะ
ลองวนดูอ่ะถ้าเป็นก็น่าจะเป็นเปอาจจะอุ้มไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เจอกันอีกแล้วคุณหมอคิดถึงกันบ้างไหมครับ
ใส่บินเลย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 
ใส่บินแล้วฮะใส่บินเลย
โดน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 
เร็วครับเร็วครับเร็วกว่านี้ครับเร็วกว่านี้ครับเร็วกว่านี้ครับคุณหมอเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้คุณหมอเร็ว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 คุณหมอคุณหมอ
ไปไปไป
ดูตีเสียงปืนเมื่อกี้ เฮ้ย
เอาชิบหาย
ชนเขาทำไมนะ
พี่ผมชนเขาตายอ่ะ
เอาขอโทษครับ
สวัสดีครับ
ให้หมอมาก็ได้ ชุบแล้วค่ะคุณหมอเมื่อกี้รถสะกิดนะคะกระเป๋าอะไรคะเดี๋ยวหนูจ่ายแทน
เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจ่ายเองพี่ หมอเรียกอะไรหมอ
เอ่อเลขสามสิบครับ
สวัสดีครับ
ครับครับอยู่ได้ยินหรือเปล่าแต่ค้าไปแล้ว เลือดกูก็มีนิดนึง <laughs> ก็ยังจะชนกู เลือดกูกระโดดกูก็ตาย เข้าใจยังครับ
เข้าใจให้แล้วครับ
ครับไม่เป็นไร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 ครับ
รีบอนไม่กล่องซ่อมไหม
ไม่มีเลย
ชื่ออะไรครับนี่ ชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวค่อยบอกได้ไหมครับ
ได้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 
ตั้งใจอยู่โอเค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 
ไม่ได้ตั้งใจครับ
เห็นเดินตามโต
ว่าไงครับ ฮัลโหล
ครับ
ได้ได้เรียกผมหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เรียกครับ
อ่ะโทษที
หนึ่งห้าสามครับ
โหกระเป๋ากระเป๋ากู งงจ้า ว่าต้องใส่แว่นปะ แว่นในแว่นอะ เฮ้ lightsaber จัดอะ รอบแด พี่เชื่อหนู ห้าสิบบาทก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียหรอกเอาจริงนะหนูว่า
อะไรนะ
ห้าสิบบาทก็ไม่ต้องเสียหรอกหนูว่า
นอนคิดแผนก่อนนึง
สวัสดีค่ะสวัสดีห้าสิบคนค่ะ ใส่แว่นปะครับแว่นเท่เพิ่งได้มาเอาไหม อืมอืม ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ดีกว่า
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ก็อาบน้ำไปเลยผมไม่แทงหรอก
โอ้อยากดูเหรออยากอาบน้ำด้วยกันไหมล่ะ
ไม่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 เอาไม่เอา
เชียร์อะไรเชียร์อะไร เชียร์อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นนะเดี๋ยวขึ้นข้างบนนะเดี๋ยวโดนแบล็คลิสต์นะ เดินออกมานี่เดินออกมาดิ เชียร์อะไรถามชื่อเชียร์อะไร
ไปอาบน้ำเถอะครับจะอาบน้ำไม่ใช่เหรอ
เชียร์อะไร เชียร์อะไรเราก็บอกก่อนเลยบอกหน่อยบอกหน่อยนะเป้า เชียร์อะไรทำไมเนี่ยทำไมบอกเรียกที่รักแล้วนะ โหเป๊กเลยอ่ะแบบหน้ากากเนี้ย
จะบอกอะไรเนี่ยไปเถอะ
ใช่ครับวันเกิดครับวันเกิดชื่ออะไรครับนี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ เอาไม่บอกเรียกที่รักจริงนะ
เอางี้ขึ้นมา เดี๋ยวพาไปบอกเดี๋ยวบอกขึ้นมา
เดี๋ยวพาไปไหนพาไปตาย
เดี๋ยวบอกไม่ตายเดี๋ยวบอกเอาอยากรู้ไม่ใช่เหรออ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ พาไปตายปะนี่ พาไปตายชัวร์
อันนี้คือยินยอมนะ
โอเค ยอมตายอยู่แล้วเพื่อเธออ่ะยอมตายอยู่แล้วเพื่อเธออ่ะ เอายอมตายอยู่แล้วเพื่อเธออ่ะ
งั้นยืนนิ่งๆให้ให้ได้ปะล่ะฮะ
ได้ดิได้อยู่แล้ว
เฮ้ยเวอร์ไม่เชื่อหรอก
เอา TikTok ล่ะเอาไหมเอา TikTok ไหมเอา TikTok ไหมเอา TikTok ไหม เอา TikTok เดี๋ยวทำให้เลยเดี๋ยวยืนนิ่งๆให้เลยเอาเปล่าเอาเปล่าอ่ะอ่ะอ่ะเอา TikTok อ่ะ
พี่มาฆ่าดิผมไม่อยากฆ่าพี่ปิ้งฆ่าดิ
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวบอกอะไรกูอยู่ป้อนกูเป็นสิบรอบ
นี้ทำอย่างนี้ครบสิบห้ารอบเดี๋ยวผมบอกเลยโอเคปะ
พี่เซนครับวันเกิดครับใช่ครับ
ครับคุณหมอ
ขอบคุณครับ หมอหมอหมอไอหมอไอหมอศพกูอยู่นี่หมอ หมอ
เอ้า
กูสนุกอ่ะแค่นั้นแหละเฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ อยากเล่น airdrop อ่ะ เล่นจะได้เล่นอ่ะงง กดตังค์ให้ครับ
ได้ครับ
หมอมชิวจัดฟังเพลงชิวจัด
ห้าสองสามครับพี่สาว ขอบคุณครับ
อ้าวที่รัก
อีกทีได้ปะอันนี้บอกจริง
ครับที่รักครับที่รัก
ไม่
ที่รักครับไม่ก็ก็รอตอบก่อนดีว่าครับที่รักเดี๋ยวขึ้นเลย
จริงปะ
จริง
ไม่เชื่อหรอกอะสอนเรา
อ่าครับที่รักชื่ออะไรที่รักที่รักชื่ออะไรครับนี่
ขึ้นมา
ไม่ที่รักตอบมาก่อนไหมตอบมาก่อนดิที่รักที่รักครับ
สัญญาปะ
สัญญาอะไรครับเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าไม่
สัญญา
ไม่เมื่อกี้บอกว่าไม่พาไปตายยังพาไปตาย
ก็ไม่ได้ไปฆ่านี่ฆ่าไหมฆ่า
เมื่อกี้บอกยังไม่พาไปตายก็พาไปตายเลย
ไม่เกี่ยว
ทำไมที่รักทำแบบนี้อ่ะ
ฮะที่รักไหนใจเย็นนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อากาศกันด้วยนะครับ
มีเขินบ้าง มีงงบ้างแหละ เอาจักรยานหนู แย่งจักรยานเฉย เอาที่รักก่อนดีครับ
มามามานี่
อะไรอ่ะเดี๋ยวเราพาไปถอดหน้ากากครับ อยากเห็นหน้าหล่อๆของที่รักอะครับ
อืมที่รักไหนครับเนี่ยอันนี้มั่วนะ
ป้าแล้วป้าอีกคนนึงเขาไม่มา
ฮะคนไหนครับ
ป้าอีกคนเลยอะป้าคนที่พูดเก่งๆอะๆหนูเห็นมีแต่ป้ามาเล่นนะแต่คนนั้นไม่มาเลยอะ
ป้าคนที่พูดเก่งๆมา
ไม่เห็นจะอยู่ดึกเลย
เอาไม่เห็นเปล่า
ป้าปลด limit แต่ป้ามีอยู่สองคนสามคนน่ะ
อ้าวบน limit ก็คือเล่นเขาก็ต้องทำงานหรือเปล่าพรุ่งนี้วันศุกร์หรือเปล่า
ป้าก็
ไปแบบ
ป้าก็แบบไม่น่าปลด limit แต่เล่นเฉพาะตอนตำรวจเยอะอะ
ไม่นะตำรวจน้อยก็เล่นนะ
วันไหน ป้า หนูไม่เห็นเลย วันไหนป้าอยากไปนอนเร็วป้าก็บอกว่าขอไปนอนนะครับอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบ
ปากดี เฮ้ยต่อยเขาเหรอที่รัก
อืมที่รักไหนใจเย็นนะ มีอะไรจะบอก
คุณหมอยืมโทรศัพท์หน่อยครับ
หมอครับไม่ให้ยืมครับ
สองหนึ่งแปดครับ
ไม่ให้ยืมครับหมอ
มันไม่ได้ครับ มันไม่ได้
คุณยืนเหนื่อยไหมครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ยืนเมื่อกี้นั่งบนหลังเขามาแล้วครับ
เออไม่ก็
พี่เองน้องไปไป
เหนื่อยเหนื่อยไหมล่ะ
กี้เมื่อกี้ยืนยืนบน
ครับว่า
เออจริง ๆ มี story ตอนนี้คือแบบมันหนักอ่ะหนูไม่อยากให้ยืมเลยอ่ะ
ไม่ปกติหมอให้ยืมตลอดไงแล้วสมมติว่าถ้ามาไม่ให้
หนูก็นึกว่าแค่ยืมตอนที่จ่ายเงินอย่างเดียว
ยืม มันก็มีครับบางครั้งบางคนเขาก็มาขอตอนไม่ได้จ่าย หมอให้ ให้ตลอดครับ
อืมไทเกอร์อย่าทำอย่างนั้นเลยไม่ดี
พี่ก็รู้พี่หวานพี่ไม่ต้อง
อย่าทำ อย่างนี้อย่า
เลยพี่ก็รู้
เลย
พี่ก็เป็นหมอเก่า
จริงวันวันเนี้ยแบบก็ไม่
หมายเลขอะไรครับ
สองสองสามครับ
ยืนเหนื่อยไหมครับให้ผมช่วยไหมล่ะ
ไม่เมื่อกี้ไม่ผมไม่นอกใจที่รักหรอกครับใช่ไหม
เอ้ยเอ้ย
ที่รักไหน
ไม่เป็นไรครับ
ใจเย็นนะ
เราเราเราก็รู้แค่สองคนไง
อ๋อเราแอบแซบกันเหรอ
เอาไหมครับ
ชื่ออะไรครับนี่เราชื่ออะไรครับนี่
ฉีดยาให้ตำรวจถึงจะดีค่ะ
ชื่อลาตีครับ
ชื่ออะไรนะ
ฉีดฉีดยา
ชื่อลาตีครับ
ใช่ใช่ใช่หมอ
ขออีกที
R A T I ลาติ
สองสองสาม
ลาติลาติ
ลา
ใช่ครับ
ลาติเจอเจอป้าไปสงสัยได้ลาโลกอ่ะ
ไม่อยากลาโลกแล้วครับแล้วลาด้วยกันเนี่ย
ก็อยากอยู่ด้วยครับ อยากอยากอยู่ด้วยอ่ะได้ปะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ขึ้นมาผมมามาผมพาหนีไม่มีใครรู้ด้วย
เนี่ยเมื่อกี้เขายังโกหกมันเลยอ่ะแกงพวกคุณกี้โกหกหรือเปล่าเมื่อกี้เขาบอกว่าจะไม่ฆ่า
ไม่คือคือ
โอ้ย
อ่ะ
เอ้าเชี่ย
ตายเลย
อะไรวะเนี่ย
เป็นไง
กูโดนอีกแล้ว
เออโทษทีพี่เล่นมาหน่อย
เลย
หมอครับหมอ
พี่ต้องจ่ายให้เขาปะเนี่ยเนี่ย
ต้องจ่ายให้
จ่ายให้
เขา
เออพี่ต้องจ่ายให้นะ
เฮียอะไรเนี่ย
พี่ต้องจ่าย
ไม่ตายอ่ะเจอก็อยู่ดีๆเขามา
ให้นะ จักรยานชน
ขวางทางจักรยานกูอ่ะหมอครับหมอเลขอะไรเดี๋ยวผมจ่ายให้
เฮียอะไรเนี่ยกูตาย
หมอ
ครับ
หมอเลขอะไรเดี๋ยวผมจ่ายให้
เลขสองสองสามครับ
อันเนี้ยไม่ใช่เงินกูละที่ผ่านอะเงินพวกมันละตอนเนี้ย
แบบนะผมไม่ยอมนะเปิดบทลิมิตกันแล้วนะ
อันนี้ไม่ให้คุณอา หน้าโรงพยาบาลอ่ะ
ถือว่าผมขอนะนี่คือให้ความช่วยเหลือนะ
ใช่ไหม
ผมไม่ให้ใครใครให้ความช่วยเหลือเขาทั้งนั้น
ไม่ให้ใครให้ความช่วยเหลือเขาทั้งนั้นเขาบอกเขาว่าพวกเขาว่าพวกเขาว่าว่ะ
limit อย่าให้ครับผมไม่ยอม
เรื่องโทรศัพท์มันไม่ได้จริงๆครับ ถ้าเขาขอขอยืม
มันไม่ได้ครับคุณขอ
มันไม่ได้ครับคุณเขาบอกพวกเขาว่าพวกเขาว่าเฮ้ยเดินตามขนาดนี้ต้องต้องตอบแล้วแหละ
ก็มา
มาอะไรอีกอ่ะชอบแน่ชอบอย่างกลิ่นมันหอมเนี่ยผมอ่ะหรือว่าไง เออเอาเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ยอมรับแล้วนะยอมรับแล้วนะผมเราหอมใช่เปล่าไม่ผมเราหอมใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่
ชอบเราดิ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 มันจะอุ้มมันจะอุ้มเรามันจะอุ้มเรา
มีแฟนแล้วอ่ะไม่เอาหรอก
ฮะไม่มีนะ เธอเรามีหรือเปล่า
เขารู้กันทั้งเมืองแล้ว
โอ้ยเขินนะเมื่อกี้เธอเรียกเราว่าเธอด้วย เขินอ่ะมีคนเรียกเธอด้วยอ่ะ น่ารักอู่ มาดิสั
บอกให้
ไม่แต่
ไม่อ่ะเขาอุ้มหน่อยไม่ได้หรอ
มันไม่ใช่คุณฟังผมอัน
นี้ก็เมื่อกี้อ่ะ หลบมานี่ดีกว่า
อันผมผมไปเบิกมาจากกลาดเลยเนี่ยคันเนี่ย
ไม่ไม่อุ้มแล้ว
ผมก็เบิกมาจากกลาดเหมือนกันเอ้า
ไม่งอแล้วหรอ
ไม่งอละ
เนี่ยเบิกจากกลาดเหมือนกัน
ไม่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 หมอของหมอของหมอไม่ไม่
ไม่ของผมมันจะของหมอได้ยังไง
ไม่ก็ของหมออ่ะ
พี่เจอเขาไปแล้วเหรอวะพี่เจอเขาไปเร็วจ้า
สภาพ
พี่เจอเขาไปเร็วจ้า
เรื่องเก่าเลย
อย่าพูดเรื่อง คนละเลเวล
ไปไหนแล้วเดินหนีไปแล้ว
เวลอย่าพูดเรื่องเก็บ
หนีไปไหนเราเขาให้เดินตามผมไม่ใช่หรือไง เธอเธอไม่เดินตามหรอ
น้องเราทำไม
เธอไม่เดินตามเธอ
ทำอะไรทำอะไร
งอนงอนหรือเปล่างี้
คุณจะไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปส่งเอาไหม
ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ตรงนี้ก็อยู่ข้างๆคุณนี่ไง
ไม่อยู่บนหลังเราดีกว่ามั้ง
ไม่เอาเมื่อกี้เธอบอกว่าเธอไม่ฆ่าเราเพื่อนเธอก็ชนเราเลยอ่ะ
เอออันนั้นอันนั้นเพื่อนเนี่ยครับไม่ใช่ผม
ไปละ
ถูกไหม
เอาเพื่อนเพื่อนคุณน่ะ คนปักเลยอ่ะขาหักเลยเมื่อกี้เนี่ยคุณชื่ออะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ลาตีครับ
ลาตี
บอกแล้วครับ
ยี่สิบเราไหม
เฮียอะไรสัตว์ไม่ได้รอหรอกไม่ขึ้น
มีครับมี
มีการครับ
มีสามอันครับ
เอาเอาสามอัน
ฝากเรียกอะไรครับ
วะเกือบตาย